สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หาดูยาก แพรรี่ไพรวัลย์ เปิดภาพเมื่อ สาม ปีที่แล้ว สมัยสึกพระมาใหม่ๆ ยอดไลค์ถล่มทลาย สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ อยู่เรื่อยๆ เลยทีเดียวสำหรับแพรรี่ไพรวัลย์ ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพที่ทำเอาชาวเน็ต ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างมากสำหรับภาพสมัยที่เจ้าตัวณณสึกจากการเป็นพระใหม่ๆ ผ่าน เฟซบุ๊ก ไพรวัลย์วรรณบุตรพร้อมระบุข้อความว่า วันนี้ สาม ปีที่แล้ว หลังสึกใหม่ๆ ฉันนั่งกินข้าวขาหมูตอนกลางคืน ต่อมาได้โพสต์ภาพปัจจุบัน และตอนสึกใหม่ๆ มาเทียบกัน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เรามาไกลแค่นี้ ก็เกินที่ฝันตั้งเท่าไหร่ ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมาก อาทิ ไพรวัลย์หมายถึงผู้ที่เกิดใหม่ ได้ถึงสองครั้ง คนละคนเดียวกันแน่นะสาว สวยขึ้นเยอะมากค่ะ เป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ